แล้วถ้ายังไม่ได้ให้ผู้ชายทำอะไรนะครับ
ใส่จีสติงครับ
ใส่กางเกงในจีสติงถ่ายลง
ใช่ครับ แล้วถ่ายแล้วอ่าหันตูดมาแล้วก็หันหน้ามาให้กล้องแล้วก็เอาตูดมาโชว์แล้วก็หน้ามาให้กล้องแล้วก็ถ่าย
เกงในลายเลือดเลือดหมูเหมือนบรโชตนะ
ผู้ชายในกิลเนี่ยนะ
ใช่ครับไล่ไปเลยไล่ตั้งแต่แบบนี้
ไปทำแบบไอ้นี่ TikTok ไปหันหลัง
อาจจะมีผู้หญิงเข้ากิลมาเยอะก็ได้นะถ้าทำอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ไม่ใช่หญิงแท้นะ
A few moments later.
ไปไปเราไปเราวิ่งไปสองก่อนอ่ะแอสสามตัวที่บอกอะครับไปตามบ้านไปหามุมรอเรียกเลยแอสสามตัวที่บอกเนาะกระจายไปตามบ้านหามุมรอเรียก มาปิดมาปิดบันไดพอมันติดปิดบันไดพอปิดบันไดพอเล่นในชินเล่นในชินไม่ต้องลงไปไล่เขาไม่ต้องลงไปได้เขาคุมบันไดคุมบันไดหน้าหลังไอคนที่แอดที่ผมบอกให้ดูเจ็ดเก้าสามอ่ะดูจำนวนคนให้หน่อยดิ ไม่เสียงไม่เสียงข่าวใครวะ
หกมีชื่อจีนไอ้นี่อยู่ตังอยู่
ใครใครดูข่าวอยู่ จีนกี่คนจีนกี่คน
หกเหรอพี่หกไม่น่าเยอะมาก
จันปิงจันปิง
สี่ตัวเองสี่ตัวเอง
บอสเกิดแล้วครับ
บอสเกิดครับบอสเกิด
สวยครับ
จันปิงกลับมา
เข้าบ้านเจ็ดมีเข้าบ้าน
เจ็ดเข้าบ้านกี่คน
ประมาณที่
ทั้งคิวทั้งคิวเนี่ยแต่ไม่
VIP เหรอ
กรุ๊ปเอกรุ๊ปเอมาสี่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 
VIP นี่
เอมาสี่ สี่สี่สี่เยอะสี่เยอะเสริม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 มาช่วยสี่เสริมมาช่วยสี่เสริมกับ A ไปสี่เร็วๆเลยเสริมกับ A ไปสี่เจอนะเจอนะเต็มเต็มกีนะ
ดีนะ
เต็มกิวนะเต็มกิวนะแอดไปหาวิธีเรียก
เฝ้าบ้านป่ะพี่ก้ามันเฝ้าบ้าน
อ่าไม่เป็นไรปล่อยมันสี่สี่สี่เสริมกับ A ไปนะเสริมกับ A ไปนะเฝ้าบ้านหมดเลยเหรอสามเป็นไงสามคิงบ๊อบเรียกมาได้ไหมมึงตีหินได้ไหมเจ็ดกับเก้าเป็นไงไอ
ก้าเฝ้าพี่
สามคนน้อยมากสามคนน้อยมาก
อ่ะงั้นไอไอเบิร์ดเปลี่ยนมาเป็นสามเบิร์ดมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสามมาเรียกไก่โอมคิงบ๊อบ
อีกห้าสิบปีบอสเกิดนะ
สี่ VIP เยอะนะ
วี พี นี่ตึงอยู่นะ
ดัน VIP หน่อยดัน VIP ขึ้นไปหน่อยดัน VIP ขึ้นไปหน่อยโอเคโอเคไม่ไม่ต้อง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 หลุดไปไม่ต้องหลุดไปมายึดสี่พอยึดสี่พอ
บอสกำลังจะเกิดนะครับ
บอสจะเกิดแล้วนะครับยี่สิบวิ
ไอ้เก่ง
แย่งบอสข้างบนได้ไหมมี
ไอ้เก่งพอเสร็จปุ๊บนะมึงรีบไปดันไปตีหินเลขสามนะ
ได้ได้ได้
อ่าแล้วมึงขึ้นไปหกหน่อยนะ
เอ้ยมันจะขึ้นนะไอ้บ้านสามอ่ะมันจะขึ้นบาร์บอสนะ
อ่าเฝ้าด้วยนะสามจะขึ้นบอสนะ
ขุดหน่อยขุดหน่อย
เกิดแล้วครับบอสเกิดแล้ว
บอสเกิดนะครับบอสเกิด
เราโดนตีหินไปแล้วนะ VIP มาตีหินไปแล้ว
อ่าโอเคไม่เป็นไร
สามแม่งคนเยอะที่หายแล้วพี่หน้าบ้านอ่ะ
เอ้าบ้านเราโดนตีเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่งคนส่งคนไปตีบ้านบ้านอื่นได้นะเอาเสาได้
ไอ้เก่งเก่งบอสตายแล้ววิ่งดันเข้าสามหน่อยดิ
บอสเพิ่งเกิดครับ
อ่าตายแล้วดันเข้าสามหน่อย
ครับ
เสริมเสริมวิ่งเข้ากลางหน่อยเสริมวิ่งเข้ากลางหน่อยเสริมวิ่งเข้ากลางหน่อยไอ้เก่งพยายามบีบบีบสามให้แตกหน่อยดิ
เอ่อไปสามครับเราเรา move เข้าสามเลยครับเดี๋ยวสามเสร็จของกรุ๊ป B กับกรุ๊ป C นะครับ
กลับกลับบอสให้ทันนะกลับกลับบอสให้ทันก่อนนะอย่าลืมบอสนะบอสอย่าลืมนะ
สามเสร็จ บอสเกิดสามนาที
SERAFIM อยู่เลขอะไรวะ
สี่โดนบุกสี่โดนบุก
เฮ้ยสี่โดนบุกสี่โดนบุกมาช่วยสี่หน่อยมาช่วยสี่หน่อย
เลยครับมาขึ้นหิน
เสริมเสริมกับสี่มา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 
C ขึ้นหินเลยครับขึ้นหินเลขสาม
มีใครมีมีวิอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยรีบสมขึ้นสี่หน่อยเอเอกับเสริมสมขึ้นสี่หน่อยเอกับเสริมรีบวิ่งขึ้นสี่หน่อยกดเค้กวิ่งขึ้นสี่หน่อยเฮ้ย วี พี สัตว์เอ้ยขึ้นสี่เร็วๆขึ้นสี่เร็ว
ๆโอ้มันมันกันบ้านว่ะอาจารย์แต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงกลับมาบอสกลับมาบอสกลับมาบอส
ทางขึ้นสี่ทางสี่หน้าบ้านอ่ะ
ขึ้นสี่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 มาขึ้นสี่มาขึ้นสี่มา
เคลียร์เคลียร์ทางขึ้นสี่ก่อน
รีบดันเข้าไปรีบดันเข้าไปไอ้เหี้ย VIP จบอ่ะเนี่ยดันขึ้นสี่ได้เปล่าดันขึ้นสี่ได้เปล่า
ดันอยู่
กดเค้กวิ่งขึ้นไปหน่อยกดเค้กวิ่งขึ้นไปหน่อยกดน้ำแข็งใสวิ่งขึ้นไปด้วย
ไปไหนหมดหรอ
ใช่อยู่มันนี่มันกี้บิสเนสอะไรวะเนี่ยมันแรงเนาะ
ไอ้เก่ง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 มึงฟังกู
เสืออะไนกี้ขี่เสือแรง
ไอ้เก่งฟังกูไอ้เก่งฟังกู
อ่า
ไอ้เก่งมึงขึ้นขึ้นกลางให้หน่อยหรือครึ่งหกก็ได้ขึ้นสักกรุ๊ปหนึ่งทั้งกรุ๊ปเลยวิ่งขึ้นไปก่อนวิ่งขึ้นไปก่อนเลย
ขึ้นขึ้นหกเลยครับกรุ๊ปเราขึ้นขึ้นหกเลยครับ
ขึ้นหกหรือขึ้นขึ้นหกหรือขึ้นสี่ก็ได้ไอ้ขึ้นหกหรือขึ้นกลางก็ได้โทษทีมึงมึงเอาหกหรือกลางสักกี่มึงก่อน
โอเคโอเค ของเราของเรา move ไปกลางเลยของเรา move ไปกลางเลย move ไปกลาง
แอดทุกตัวไปรอบอสเราแอดทุกตัวไปรอบอสเรารอเรียก แอดทุกตัวไปรอบอสเราแอดทุกตัวไปรอบอสเรา
ของเราขึ้นกลางเลย
เอาแค่แอดพอลุงปืนลุงปืนอยู่บอสเราลุงปืนนับเวลาบอสเราอยู่ป่ะ
ผมอยู่กลางครับ
อ่ามึงถอนตัวลุงปืนคนเดียวถอนไปบอสแล้วก็แอดทุกตัวไปรอบอสรอเรียกหินบอส
บอสเกิดบอสเกิดปะเนี่ยบอสเกิดละตีอยู่
ตีบอสตีบอสไปตีบอสไปตีบอสไปบอสกี่ตัวแล้ว
บอสตายบอสตายบอสตาย
VIP เยอะมากครับ
สวยสวยสวย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าเสริมวิ่งเข้าไปช่วยกลางครับ B กับ C เข้ากลาง วี พี จะเข้าปิดซ้ายนะ V พี จะปิดซ้ายนะ เข้ากลางหน่อยเข้ากลางหน่อย A A อยู่ A A อยู่สี่เหมือนเดิม A อยู่สี่เหมือนเดิมรีบเข้ากลางรีบไปเหยียบหิน รีบไปเหยียบเสาเลยรีบรีบไปเหยียบเสาให้เร็วที่สุดนะกลางอ่ะ กลางไปเหยียบเสาให้เร็วที่สุด
เฮียพ่อค้าเลยวะเนี่ยโคตรแรง
ไอเอิร์ธไดให้หน่อยเอิร์ธไดตรงแลนแลนสีหน่อย
เร็วเร็วเร็วกลางรีบเหยียบกลางรีบเหยียบเดี๋ยวโดนจบ
เหยียบอยู่ครับ
สีสีโดนบุกอยู่นะ
สี่โดนบุกอยู่นะเร็วๆไม่งั้น วี พี จบนะ
ยึดกลางอยู่ครับ
พอยึดกลางเสร็จวิ่งเข้าสี่นะ
ครับ
บอสเยอะนะครับ
อ่าไม่เป็นไร B กับ C ไปหกนะ B กับ C ไปหกนะ
สี่เยอะ
ยึดกลางเสร็จยังยึดกลางเสร็จยังยึดกลางเสร็จยัง
ยังครับเสร็จแล้วครับ
เยอะ
กลางได้แล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่า B กับ C ไปหก B กับ C B กับ C ไปหกแล้วก็เสริมวิ่งมาช่วยสี่สีเสริมกับ A วิ่งมาช่วยสี่บอสอย่าลืมบอสอย่าลืมแอดไปรอเรียกบอสแอดทุกตัวไปรอเรียกบอสให้หมด
B กับ C
บอสกำลังเกิดนะครับ
อ่าบอสกำลังเกิดบอสกำลังเกิดรอเรียกบอสกดหินเรียกบอสเลย ถ้าบอสจะเกิดกดหินเรียกบอสเลยลุงปืนกดหินเรียกบอส บอสตัวที่สี่แล้วนะตัวเนี้ย อ่า A กับเสริมดำสี่ให้ได้นะครับ ยึดสี่ไป
ของเรายึดหก
เอ้ยไม่ได้สองสองมีสองมีคนสองมีคนไอ้
อ่ะกดเรียกไปกดเรียกไปกดเรียกไป กดเรียกไปกดเรียกได้ไหมแอดกดเรียกได้ไหม
เรียกแล้วพี่
ปากทางขึ้นสี่เยอะ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
มายึดสี่มายึดหกให้ได้ครับหกคนน้อยหกคนน้อยหกคนน้อยแต่เราน้อยกว่า
บัตเกิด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 
บัตเกิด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 ตีบอสหน่อย
ตีอยู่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  บอสได้บอสได้
อ่าโอเคสวย อ่าโอเคไอไอเก่งไอเก่ง
หมดดง
จะได้หกแล้วครับจะได้หกแล้วครับอีกนิดเดียว
อ่าโอเคโอเคอ่า เอเอกับเสริมเข้ากลางเอกับเสริมเข้ากลางเอกับเสริมเข้ากลางเอเอกับเสริมเปลี่ยนเปลี่ยนสี่ไปเข้ากลางไอหกหกได้แล้วบอกหกได้แล้วบอก
หกได้แล้วครับหกได้แล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอา
กลางโดนกลางโดนบอกแล้ว
อ๋อกลางโดน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าหกได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อีกนิดเดียวอีกขีดเดียว
อืมแม่งจะโถมเข้าสี่เหี้ยเอ้ย นี่สัตว์เอ้ย VIP แม่งคนเยอะว่ะ มันติดเข้าไปตีบ้าน VIP ไม่ได้ว่ะเฮ้ยเอ้ย
พ่อค้าแม่งดักแม่งมุดแล้วดักเลย
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูว่ากูตัวสวยกับ บี ดับเบิลยู